อธิศีลสิกขา กายวาจาสำรวมดี ในธรรมวินัยนี้ คือปาติโมกขสังวร ผู้ถึงพร้อมด้วยอาจาระงามและโคจร เห็นภัยในโทษก่อน แม้มีน้อยพอประมาณ สมาทานศึกษา ในสิกขาบทเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายนั่น คืออธิ ศีลวิไล ก็อธิจิตต สิกขาคือภิกษุใน ธรรมวินัยนี้ใจสงัดจากกามคุณ สงัด จากอกุศลบรรลุ ฌานแรกรุ่น คือปฐม ฌานคุณ มีวิตก และวิจาร มีสุขและปีติ เกิดแต่วิเวกอยู่นาน เพราะวิตกวิจารสงบไป จึงได้บรรลุซึ่งทุติย ฌานจะไม่มีวิจาร ไม่มีวิตกฌาน มีปีติและสุขใจ เกิดแต่สมาธิเพราะปีติสิ้นสุดไป มีอุเบกขาใหญ่ มีสติสัมปชัญญะสะเวยสุขะ บรรลุต ติยฌาน มีพระ อ ริยสัน เสริญว่าเป็น ผู้ที่มี อุเบกขามีสติสุขะเป็นอยู่ดี เพราะละสุขทุกนี้ และ ดับโสมนัตโทมนัสก่อนก่อนจึงบรรลุถึงจตุโถ คือฌานที่สี่โช ไม่มีสุขและทุกข์ใด และมีอุเบกขาเกิดขึ้นมาเป็นเหตุให้ สติบริสุทธิ์ใหญ่ เรียกว่าอธิจิตตา ท่านภิกษุทั้งหลาย อย่างไรคืออธิปัญญา รู้ตามความจริงว่า นี้ทุกนี้สมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นยุคดับทุกข์ใหญ่ นี้คือข้อที่ให้ ถึงความดับทุกข์ทั้งมวล ภิกษุทั้งหลายนี้ เรียกอธิปัญญาล้วน หนึ่งในไตรขบวน หรือสิกขาสามประการ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก อันมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพ เป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะหลังทำวัตรเย็น ก็เย็นน่าดู คือเย็นอากาศ ที่ เกาะไอกือน่า ศูนย์ปฏิบัติธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ ไอกือน่า กานาปิเต ทานลิน เอสโตเนีย แห่งนี้ ที่ผู้พูด กำลัง พักพาอาศัยอยู่ เป็นเกาะเล็กๆใกล้เมืองทานลิน อยู่ระหว่าง ประเทศเอสโตเนียกับประเทศฟินแลนด์ มี ความหนาวเย็น เหมือนกับที่ได้ บอกไว้หลายๆวันที่ผ่านมา วันนี้ก็คงยัง หนาวเย็น อยู่เหมือนเดิม องศา ดีกรีก็ สององศา แล้วก็สูง ก็จะ ไม่เกิน แปดองศา ในตอนกลางวัน ตอนนี้เป็นตอนเช้าขณะที่บันทึก รายการ ล่วงหน้าอยู่นี้ เป็นเวลา ใน เอสโตเนียนี่ก็หก โมงเช้า หกนาฬิกายี่สิบนาที ในเมืองไทยก็ สิบเอ็ด โมงยี่สิบนาที ห่างกันห้านาที โอ้ตอนนี้กำลัง ฉันภัตตาหารเพล เออฉันเพลกันอยู่ เอฟ ซี ทั้งหลาย คงกำลังวุ่นวายกับภัตตาหารเพล ที่นี่ก็กำลังจะ ฉันภัตตาหารเช้าเหมือนกัน หลังจบรายการนี้ก็จะพอดี ประมาณ เจ็ดนาฬิกา หรือไม่เกินเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ก็เป็นเวลาอาหารเช้าของที่นี่ ที่วัดโพธิ แห่งนี้ก็มีท่าน อาจารย์ด็อกเตอร์อันดรูส คาน ทิตยาโนเป็นเจ้าอาวาส ตอนนี้ก็ กำลัง ทำสมาธิภาวนากันอยู่ หลังจากทำวัดเช้า ตีห้า ตีสี่ครึ่งขึ้นมาทำวัดเช้าตีห้า แล้วก็ทำ หลังจากนั้นก็ทำสมาธิภาวนา ถึง เจ็ดโมงเช้า ส่วนผู้พูดวันนี้ ไม่ได้ขึ้นไปทำวัดเช้า และทำสมาธิภาวนา เนื่องจากว่า ยัง ยังไม่ได้นอน <laughs> คือวันนี้ ตื่นมาตั้งแต่ตอน ตี สาม โอ้เดี๋ยวตุลาตีสาม แล้วก็นอนไม่หลับเลยเพราะว่ามันเป็นเวลายังปรับเวลา ยังไม่ค่อยได้ดีตอนนี้ ก็ต้องผ่านไปอีกสักเดือนกว่าๆหรือสองเดือน จึงจะปรับเวลาให้ตรงกับ ท้องถิ่นได้ เพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันของ เมืองไทย คือตอนนี้กำลังสิบเอ็ดโมง ช่วงตื่นมาก็เป็นเวลาหกประมาณ หกโมงเช้าของเมืองไทยนะ เออมาถึงตอนนี้ก็ยัง ก็ยังไม่ได้นอนยังไม่ยังไม่หลับมันไม่ง่วงก็เลย มาเตรียม วัตถุดิบ คือเนื้อหาสาระของธรรมะ ที่จะออกอากาศ ในตอนเย็นวันนี้ ที่สถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ อันมีพ่อครูวันลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย ในตอน ที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาคเจ็ด นำพระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยม ทำสมาธิภาวนากันอยู่ คือตั้งแต่ หกโมงเย็นหกโมงสี่สิบ หรือ ไม่เกิน หกโมงสี่สิบห้าเนี่ย หรือก่อนก็ หกโมงเย็นเนี่ยหกโมงสามสิบห้าอย่างนี้ เริ่มหลังสักเสร็จทำวัดเย็น ทำสวดมนต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำสมาธิภาวนากัน ไปจนถึงหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มสิบห้าหนึ่งทุ่มยี่สิบโดยประมาณ ช่วงเวลานี้ก็มอบหมายให้ ผู้พูด บรรยายพูดคุยเกี่ยวกับ การปฏิบัติ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะก็วิปัสสนากรรมฐาน เพราะขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนำทำ สมถกรรมฐาน ในอารมณ์ของ สมถกรรมฐานสี่สิบอย่าง คือพุทธานุสติ ธรรมาสังฆาศีลาจาคาเทวตามรณสติเป็นต้นไป จนถึงโน้น อาหาเลปฏิกูลสัญญา และ จตุธาตุววัฏฐานะ คือการกำหนด ธาตุสี่ ใน ตัวในตนของเรานี้ ว่าเป็นเพียงธาตุมา ชุมนุมกัน คือดินน้ำลมไฟมารวมกันอยู่นี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อยู่ในร่างกายของเรานี้ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เป็นเพียงธาตุสี่มารวมกันอยู่นี้ ก็ทำให้เกิดอากาศธาตุและวิญญาณธาตุ เข้ามาด้วยรวมเป็นหก อากาศธาตุคือช่องว่างในตัวของเรา เช่นในรูจมูกในเบ้าตาในหู ในช่องท้อง เป็นต้น เรียกว่าอากาศธาตุ ธาตุคือช่องว่างที่ว่างที่มี ลมอยู่ ตรงไหนมีที่ว่างตรงนั้นจะมีอากาศคือลม เรียกว่าอากาศธาตุและวิญญาณ วิญญาณธาตุก็เข้ามา ปฏิสนธิอยู่ใน ร่างกายของเรานี้ ที่มีธาตุสี่เป็นหลักมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอยู่ในนี้ เป็นหลักอยู่ แต่เรียกว่า อาจจะเรียกว่าเป็นธาตุอาศัย หรืออุปาทายรูปนะอุปาทายรูป ที่อาศัยอยู่ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่ประชุมกันอยู่เนี่ย ก็มีช่องว่างก็อาศัย ธาตุดิน ที่มันว่างอยู่เนี่ย ที่มันอยู่ห่างกันเนี่ย แล้วก็ จิต หรือวิญญาณเนี่ยก็เข้ามา อาศัย ร่างกาย ดินน้ำลมไฟที่ประชุมกันอยู่เนี่ย ตรงหัวใจ ตรงหทัย ก้อนก้อนเนื้อก้อนเนื้อหัวใจจิตก็จะมาปฏิสนธิอยู่ตรงนั้นที่อยู่หน้าอกในหน้าอกของเรานี่ มันจึงรวมเป็นหกธาตุ ธาตุหก และเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขันธ์ คือกองแห่ง สิ่งต่างๆกองแห่งรูป กองแห่งเวทนา กองแห่ง สัญญา สังขารและวิญญาณอยู่รวมกัน Yes. อ่า โอเคโอเค thank you. ตอนนี้มี มีเคาะประตูละ <laughs> เคาะประตู อาหารเช้า โอ้วันนี้เสร็จเสร็จเร็วแล้วนี่ หกโมง ครึ่ง หกโมงยี่สิบเก้านาทีหกโมงครึ่ง ก็ประมาณนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เสร็จ การบันทึกรายการก็จึงจะ เอาไปฉัน <laughs> พูดถึง สมถกรรมฐาน ที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังนำทำอยู่ขณะนี้ก็คือ พุทธานุสติ เป็นข้อแรกในสี่สิบอย่างของสมถกรรมฐาน นั่นก็คือ การระลึกถึงพระพุทธเจ้า โดยวิธีการสามอย่างหนึ่งบริกรรม สองนับสาม ระลึกตามคุณ ที่ทำอยู่กันที่นิยมกันมากก็คือการบริกรรม โดยบริกรรมว่า พุทโธพุทโธพุทโธ เหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังนำทำอยู่ขณะนี้ ซึ่งครูบาอาจารย์ในโบราณ มาจนถึงปัจจุบัน ทำกันอยู่ และเป็นที่นิยม เรียกว่าปริกรรมภาวนา หรือปริกรรมนัยยะ คือการ เอาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มาบริกรรม คือมาทำเขาเรียกว่าทำซ้ำๆคำว่าบริกรรมแปลว่าทำซ้ำๆการบริกรรม ถึงพระพุทธเจ้าก็เอาชื่อของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาบริกรรมว่าพุทโธ พุทโธพุทโธ มุ่งหมายเป้าหมายในการบริกรรมก็คือ การทำจิตให้สงบ การทำจิตให้สงบเพื่อที่จะให้เกิดปัญญา เกิดสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วมันจะได้เกิดปัญญา ตามพุทธดำรัสที่ว่า ศีลปริภาวิโตสมาธิมหพโลโหติมหานิสังโส คือศีลก่อน มีศีลที่บริสุทธิ์แล้วก็ จะทำให้เกิดสมาธิจิตตั้งมั่น สมาธิปริภาวิตาปัญญามหปลาโหติมหานิสังสา เมื่อจิตตั้งมั่นสงบเป็นสมาธิ ดีแล้ว ปัญญา ก็จะเกิดขึ้น ปัญญาก็จะเกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดก็สามารถที่จะตัด กิเลสตัณหา Oh yes, I'm doing my program. I'm coming after ten minutes.
Yes, after ten minutes. โอ้ มีมี พระลงมา มีพระลงมาฉัน ภัตตาหารแล้ว ที่นี่ก็ จะ ฉัน รวมกัน รับอาหารจาก ในครัว คือ เอาบาตรบาตรไปรับอาหารจากในครัว พ่อครัวที่ทำอาหารก็ใส่บาตรให้แล้วก็เอามานั่งฉันรวมกัน แต่บังเอิญวันนี้ ก่อนเวลามาก ปกติจะ เจ็ดโมงเช้าไปถึงเจ็ดโมงครึ่งแต่ตอนนี้กำลัง กำลังหกโมงครึ่งเออนะ กำลังหกโมงครึ่ง ก็เลยทำ ก็เลยกำลังก็เลยทำรายการ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ก็ นิมนต์ท่านฉันไปก่อน เดี๋ยวเขาก็ออกไปรับในภายหลัง อ่าตอนนี้ก็ เข้ามาสู่เนื้อหาสาระกัน เป็น ส่วนของวิปัสสนา มีวิธีการก็คือการฟังการคิดและการ บำเพ็ญภาวนา Oh yes, I finished my program. Uh, yes, yes, yes. About about ten minutes. อ๋อขออภัย เออ ขออภัยท่าน ผู้ฟัง ท่านผู้ชมวันนี้ เอฟ ซี ก็ยังไม่เข้ามานะ ยังไม่มี เอฟ ซี เข้ามา อย่างว่า เอฟ ซี ใน ในเมืองไทยก็กำลังฉันภัตตาหารเพล ก็มา ตรงกับที่นี่กำลังจะฉันภัตตาหารเช้า อ้าววันนี้เป็น เรื่องสิกขาสาม การฟังการคิดเองและการ พิจารณาตามหัวข้อ ของวิปัสสนาเจ็ดสิบสามอย่าง มีขันธ์ห้าเป็นต้น ปฏิจจสมุปบาทเป็นที่สุด แต่หัวข้อวันนี้เป็นสิกขาสาม สิกขาสามก็คืออธิ ศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขา คือการศึกษาและปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับ ทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะจิตอธิจิต อธิจิตตสิกขานี่เป็นส่วนของสมถกรรมฐาน และอธิปัญญาสิกขาก็เป็นส่วนของ วิปัสสนากรรมฐาน ส่วนศีลเป็นเบื้องต้น ของทั้งสองอย่าง ทั้งสมถกรรมฐานและทั้งวิปัสสนากรรมฐาน นั่นก็คือ อธิจิตคือการประกอบจิต จิตยิ่ง การศึกษาและการปฏิบัติเกี่ยวกับว่า ทำจิตให้ยิ่ง ส่วนอธิปัญญาสิกขานี่ก็เป็นการศึกษาและปฏิบัติ ในการอบรมปัญญา ศีล เป็นเบื้องต้นดังที่กล่าวไป เมื่อกี้ว่า ศีลปริภาวิโต สมาธิมหพโลโหติมหานิสังโส สมาธิจะตั้งมั่น จะสงบเร็ว ก็เพราะว่ามี ศีล บริสุทธิ์มีศีลสะอาด เมื่อมีศีล บริสุทธิ์สะอาดดี ก็จะทำให้เกิดสมาธิได้เร็ว ปัญญาก็เหมือนกัน การอบรมปัญญา ถ้า ศีลบริสุทธิ์ก็จะไม่พะวักพะวง ไม่มีวิตกในเรื่องของ ศีลที่ไม่บริสุทธิ์ ถ้าศีลบริสุทธิ์ก็จะไม่มีวิตกไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของศีล การ เจริญปัญญาก็จะไปได้ดีไปได้เร็ว ไม่มีอะไร มาเป็นอุปสรรค ดังนั้น ไตรสิกขาหรือสิกขาสามเนี่ยจึงเป็นส่วนสำคัญเป็น เรียกว่าเป็น ทั้งเบื้องต้นทั้งท่ามกลางและทั้งที่สุด ศีลเป็นเบื้องต้น สมาธิเป็นท่ามกลาง ปัญญาเป็นที่สุด อาจจะกล่าวได้ก็ว่าที่มีคำว่า ไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุด การแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า ก็คือแสดงสิกขาสามอย่าง ไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุด ใจความก็มาจากติกนิบาตอังคุตตรนิกาย พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ยี่สิบ หน้าที่สามร้อยเจ็ด ข้อที่ห้าร้อยยี่สิบเก้า สามร้อยเจ็ดข้อที่ห้าร้อยยี่สิบเก้า ดังที่ได้ ปะหน้าธรรมาสน์ไว้ อย่างยืดยาว <laughs> เออก็คือทั้ง ศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ศีลสมาธิปัญญา ภิกษุทั้งหลายสิกขาสามนี้ สิกขาสามเป็นอย่างไร ศีล อธิ ศีลสิกขา จิตอธิจิตตสิกขา ปัญญาอธิปัญญาสิกขา ภิกษุทั้งหลาย ก็อธิศีลสิกขาเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมแล้วด้วยอาจาระและโคจร เห็นภัยในโทษมีประมาณ เล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบท ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า อธิศีลสิกขา ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปีติและสุข เกิดแต่วิเวกอยู่ เพราะวิเวก เพราะวิตกและวิจารหายไปจึงบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิต ในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีปีติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ เพราะสมาเพราะปีติสิ้นไป จึงมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยกาย บรรลุตติยฌาน ที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข เพราะ ละสุขและทุกข์ และ ดับโสมนัสโทมนัสก่อนก่อนได้ จึงบรรลุจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีอุเบกขาเป็นเหตุให้เกิด สติบริสุทธิ์อยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าอธิ จิตตสิกขา และภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็คืออริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าอธิปัญญาสิกขา ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล คือสิกขาสามประการ อันนี้ก็ หมดเวลาพอดี ดังที่ได้ปานาธรรมาสไว้ ว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายนี้ เรียกอธิปัญญาล้วน หนึ่งในไตรขบวน คือสิกขาสามประการ เอาแล้ววันนี้ก็ ขอนำรายการจากท่านผู้ฟังไปก่อน ฟังฟังกันใหม่พบกันใหม่อีกในวันต่อไป ขออำลาพรากจากผู้ชมฟังที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลาย ขอให้มีความสุขใจและกายสดชื่นสบายไปตลอดกาล นำเอาธรรมะไปปฏิบัติเพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ภัยพาน พ้นเกิดตายในวัฏสงสารบรรลุนิพพานทุกท่านกันเทอญ ขอเจริญพร